เปลี่ยนเกียร์หนึ่งปึ้งปั้งพวงมาลัยเขาปรับใหม่แล้วนะ มันจะกระหึ่มอย่างนั้นเลย บุมบัมมากโหชอบมากเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับไฮไลท์คอนเทนต์ของช่องนะครับ และสิ่งนี้รอที่จะขับรถคันนี้มาตั้งแต่มันเปิดตัวเลยนะครับสิ่งอยู่กับ Hilux Revo GR Sport Wide Tread นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น 4x4 นะครับ เครื่อง 2.8 AT โอ้โห อยากจะบอกว่าใครที่สนใจ Hilux อยู่นะ โอ้โห พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง SINASSADA นะครับ เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยต้องขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่นำ Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ หน้าตาเขาแบบสวยมาก คันนี้เนี่ยสิ่งอยากจะบอกเลยนะครับว่าสีที่มีมาขายทั้งหมด 3 สีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีดำนะครับ combination สีสีดำเนี่ยโอ้โหอยากจะบอกว่าสวยจริงๆ แล้วก็ดุจริงๆ เพราะว่ามันเข้ากับรายละเอียดของตัวรถที่มันเป็นสีดำเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมัน black out หมดเลยนะครับแล้วก็บวกกับตัวแบตต่างๆ ที่ให้มากับตัวรถเนี่ยเป็นสีดำหมดใช่ไหมพอเราซื้อสีดำไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันดูทะมึนมันดู clean ไปหมดเลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างต่างๆเนี่ยเซ็ตมาได้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับด้านหน้าของตัว Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 เนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวรถเนี่ยมันจะดูกว้างขึ้นนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีการขยายฐานล้อด้านกว้างเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 15 เซนติเมตรเลยนะครับรองรับการขับขี่แบบคฤโหดนะครับแล้วก็ทำให้เสถียรภาพในการขับขี่ของตัวรถดีขึ้นด้วยนะครับกันชนที่ให้มาเนี่ยเป็นกันชนแบบใหม่นะคือรถเนี่ยมันดูดุดันขึ้นจริงๆนะครับรวมถึงด้านล่างตรงนี้เราสังเกตดีนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปีนป่ายในเส้นทางที่มันไม่คาดฝันได้นะเพราะว่าตัวกันชนหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมุมเชิดนะครับที่เชิดสูงกว่ากันชนหน้าปกติของ Hilux เนี่ย1องศานะครับเวลาเราขับไปแล้วมันต้องมีเนินสูงๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าคันนี้จะไปไม่ได้นะครับคันนี้เนี่ยรอดแน่นอนนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบสีดำทำมาจากโรงงานเลย แล้วพอมันเป็นรถสีดำเนี่ยดูสิมันดำไปหมดเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยดูหน้าตาเขาดูสปอร์ตจริงๆแต่ว่าไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็น LED นะแต่ว่าไม่ได้มีฟังก์ชันสูงต่ำอัตโนมัติมาให้นะครับก็เป็นเปิดปิดอัตโนมัติเฉยๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะได้หน้าตาแบบ lettering นะครับเขียนว่าโตโยต้าแบบนี้นะเป็นถือว่าเป็น key การออกแบบแบบใหม่ของโตโยต้าเขานะครับหน้าตาจะดูคล้ายๆกับ Toyota Tundra ที่อเมริกาเลยนะรวมถึงตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรดาร์นะครับที่ทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น Pre-collision warning อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี Adaptive Cruise Control ที่ทำงานคู่กับกล้อง ADAS ด้านกระจกหน้านะทำให้เขาเรียกว่าการทำงานของฟังก์ชันต่างๆ ของตัวรถเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับทำให้เวลาเราขับรถไปในซอยสุขุมวิทแคบๆตอกซอกซอยต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเราสังเกตดีๆว่าจะมีครีบนะครับตรง fender ตรงนี้เนี่ยทำให้การประคองรถในความเร็วสูงเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วย ก็จะมีตัวรีดอากาศด้านข้างตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกไฟหน้าต่างๆเป็น LED หมดแล้วนะนี่นะครับคือให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับโครงสร้างของตัวรถเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโครงสร้างแบบ GOA นะครับเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะเวลาเขาทำพวก crash test ต่างๆเนี่ยสกอร์เขาเนี่ยโอ้โหทำได้ดีมากๆนะครับตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อแบบลาย aero นะครับขนาด 17 นิ้วนะครับรัดมากับยาง BF Goodrich นะครับ All Terrain คันนี้หน้าตาดอกยางนี่เขาดูดุดันเข้ากับทรงของรถมากๆเลยนะครับแล้วขับจริงๆเนี่ยโอ้โหแบบขับเร็วๆอ่ะมันไม่มีเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยอ่ะมันเกาะถนนดีมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบหลากหลายเส้นทาง หลากหลายรูปแบบเส้นทางแล้วก็หลากหลายรูปแบบจริงๆอันเนี้ยยางที่ให้มาเนี่ยพรีเมียมจริงๆนะครับรอบนี้โตโยต้าให้มาแบบเต็มเลย ตัว ground clearance ที่ให้มาของตัวรถเนี่ยสูงถึง 254มิลลิเมตรนะครับก็เรียกว่าเอาไปลุยที่ไหนเนี่ยก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่นะไปได้แน่นอนนะครับรวมถึงตัวเบรกที่ให้มาเนี่ยรอบนี้เนี่ย Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 เนี่ยเขาให้เป็นดิสเบรก4ล้อมาให้แล้วนะครับทำให้เวลาเราขับแล้วเนี่ยเราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันก็มั่นใจมากขึ้นด้วยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูด้านข้างแล้วเนี่ยที่เราบอกไปนะครับว่าทุกอย่างเขาให้มาเป็น black badge ใช่ไหมครับดูสังเกตดีๆว่าโลโก้ Hilux อะไรแบบนี้มือจับประตูก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะพอมันเป็นสีดำเนี่ยมันดูกลืนไปหมดเลย แล้วก็ดู clean นะครับแตกต่างจาก GR Sport ตัวก่อนหน้านี้ที่จะมีค่าสติกเกอร์นะครับดูแบบ racing ดู dynamic อะไรเงี้ยหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบเลย มันดูแบบเลอะเทอะไปหน่อยนะครับ รอบนี้เนี่ยเขามาแนวดุดันนะไม่ใส่อะไรที่มันดูแบบเลอะเลอะเทอะเทอะเลยนะ รอบนี้เขาใส่มาแบบไอ้นี้มากเลย clean มากๆนะครับ ระยะของตัวรถเนี่ยยาวถึง 5.3 เมตรนะ โอ้โห ยาวมากๆเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเดินจากหน้ารถเนี่ยไปหลังรถเนี่ยมีเมื่อยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเขายาวจริงๆเลยนะครับ ข้างท้ายตรงนี้เนี่ยสังเกตดีๆจะมีสปอยเลอร์ตรงนี้มาให้เห็นไหมถ้าเกิดซื้อตัวออสเตรเลียไปที่ออสเตรเลียที่เขาไม่ได้ตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ ตัวสปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องค่า CD ของตัวรถนะครับ ช่วยลดการหมุนเวียนอากาศด้านหลังเนะเป็นเหมือนลมที่มันจะดึงรถอ่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเกิดรถกระบะเนี่ยไม่มีตัว sport bar หรือว่าไม่มีสปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ยลมมันจะวนอยู่ตรงท้ายกระบะนะครับก็จะเกิดแรงดึงอะไรเงี้ยใช่ปะแต่พอมันเป็นสปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ โดยที่ตัวลมเนี่ยด้วยวิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้ลมเนี่ยวิ่งออกไปตรงด้านท้ายเนี่ยอย่างเขาเรียกว่าอย่างเป็นระเบียบมากขึ้นครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของการใส่สปอยเลอร์แบบนี้มานะครับ เบาะหลังของตัวรถเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเบาะหลังไซส์มาตรฐานของ Hilux Revo ทุกๆรุ่นเลยนะก็คือมิติความยาวต่างๆนะครับในภายในตัว cabin เนี่ยก็เหมือนกับใน Hilux Revo ทุกๆรุ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับการขึ้นลงต่างๆเนี่ยเขาทำได้ง่ายดายมากเพราะว่าเขามี side step มาให้แล้วก็มี handle ตรงเสา B มาให้นะครับการขึ้นลงจากรถเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหมก็ขึ้นได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วสิลองนั่งดูแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า space ของ Leg Room นะครับแล้วก็ space ของ Head Room เนี่ยให้มาแบบใช้งานแบบดีมากๆนะครับและสิ่งที่ประทับใจที่สุดคือตัวเนื้อเบาะที่ให้มาเนี่ยเป็นเนื้อเบาะแบบหนังกลับนะครับเป็นหนังแบบ silhouette นะแล้วก็ตัดกับหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะโหแจ๋วมากเลยอ่ะแล้วก็มี จุดพอร์ตชาร์จ USB-C มาให้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานมาตรฐานนะสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ รวมถึงตรงกลางตรงนี้เนี่ยเขามี armrest มาให้ด้วยนะครับ รวมถึงมี cup holder มาให้ตรงนี้2จุด feel เหมือนนั่งรถแบบรถเก๋งเลยอ่ะ คือ space มันก็ดี แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถเนี่ยเขาก็ให้มาแบบโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยครับ ตัวเบาะหลังตรงนี้เนี่ยตัวฐานเบาะเนี่ยสามารถยกได้แบบ 60-40 นะครับ ก็ยกขึ้นมาแล้วก็จะเจอแบบตัว cargo เก็บของด้านล่างตรงนี้เนี่ยข้างล่างตรงนี้ก็จะมี ตัวชุดปะยางฉุกเฉินอะไรบางอย่างมาให้นะครับ หรือว่าใครอยากแอบ <laughs> ของอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ไว้ที่ใต้ฐานเบาะหลังได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายที่เป็นมาตรฐานของ Hilux นั่นเองครับ ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยนะครับก็เป็นดีไซน์ที่ดูคลาสสิกนะครับแล้วก็พอใส่ black badge แบบนี้เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นไงด้านหลังเขาดู clean มากเลยนะครับแค่มีตัวไฮไลท์ความเป็น GR Sport ตรงนี้มาเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมาดูโฉบเฉี่ยวมาก ถ้าเกิดเรามองด้านตรงนี้เราสังเกตว่าจะเห็นตรงซุ้มล้อตรงนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันขยายออกมาเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูดุดันนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าฝาท้ายดีมากเลยอ่ะมีตัวผ่อนแรงมาให้นะ เนี่ยฟุ๊บนะครับเขาจะมีตัวสปริงผ่อนแรงตรงนี้มาให้นะครับคือปกติ Hilux มันจะไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าใน GR Sport เนี่ยเขามีมาให้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันความสะดวกสบายแล้วกันที่ทาง Toyota เนี่ยพัฒนานะครับตัว Hilux ตรงนี้ขึ้นมาเนอะแล้วก็รวมถึงตัว Cargo Area ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบรรทุกของได้ loading capacity ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1 ตันนะครับแล้วก็มี towing capacity นะครับหรือว่าความสามารถในการลากจูงของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 3.5 ตันนะครับตรงกันชนท้ายตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัว step มาให้ใช้งานใช่ไหมครับรวมถึงมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยรอบคันนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีมาให้ 4 จุดเลย รวมถึงมี RCTA เซนเซอร์มาให้ด้วย ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามเหยียบนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวฝังเซ็นเซอร์ตรงนี้อยู่นะครับเซ็นเซอร์ RCTA มาให้นะครับหรือว่า Rear Cross Traffic Alert นะตอนนี้เขาอย่าไปเหยียบของเขานะครับเขาก็ใส่มาให้เป็นมาตรฐานความปลอดภัยแบบใหม่ของทาง Toyota Hilux เขาครับภายในของตัว Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 เนี่ยเขามีการปรับหลายจุดเลยนะครับทำให้ บรรยากาศภายในตัวรถเนี่ยมันดูน่าใช้มากขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวหน้าจอกลางตรงนี้เลยนะเขามีการใส่นะครับตัวหน้าจอเนี่ยขยายขึ้นนะครับเป็น 10 นิ้วนะทำให้เวลาเราขับรถแล้วเนี่ยมันก็แสดงผลต่างๆเนี่ยแบบชัดเจนมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นจอที่มันจมอยู่ในตัวแดชบอร์ดแล้วนะรอบนี้นะเรา command หน้าจอตรงนี้เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเพราะมันอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะเราไม่จำเป็นที่ต้องก้มลงไปมองนะปกติถ้าเกิดเราขับ Hilux ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะต้องมีองศาการก้มที่จะ operate หน้าจอแบบอีกมากกว่านี้นะแต่พอรุ่นนี้เนี่ยเขาก็เถิบขึ้นมาแล้วก็กระเถิบเข้ามาให้มันใกล้ตัวคนขับเนี่ยทำให้เราขับไป touch หน้าจอต่างๆดูอ่านค่าต่างๆทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของดีไซน์ด้านนอกเนี่ยด้านในเนี่ยเขาก็ พัฒนาตัวแบบตัวเบาะตรงนี้เป็นหนังแบบเป็นกึ่งผ้านะครับแล้วก็เป็นหนังสังเคราะห์เนี่ยเวลาเรานั่งในตัวเบาะเนี่ยอยากจะบอกว่านั่งแล้วมันรู้สึกกระชับแล้วก็ดูสปอร์ตจริงๆนะครับการอ่านค่าเข็มต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันให้ feeling ของความทนทานอ่ะคือคนที่ซื้อ Hilux ไปเราต้องเข้าใจ nature ของการซื้อ Hilux ก่อนนะต้องการความทนทานแน่นอนง่ายต่อการ maintenance ต่างๆหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ใช้งานแบบสมบุกสมบันอะไรแบบนี้เนี่ยคือ Hilux เนี่ยก็ยังคง สภาพการใช้งานแบบนั้นอยู่อ่ะคือมันยังดูใช้งานแบบทนทานอยู่นะครับแล้วก็ layout ต่างๆภายในตัวรถเนี่ยก็ยังเป็นปุ่มเป็นอะไรที่เราแบบได้ touch ได้จับนะครับแล้วก็ operate ต่างๆเนี่ยทำงานอย่างแบบได้ง่ายแล้วก็ยังได้สะดวกอยู่ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นที่หายากๆแล้วนะในตลาดที่ยังมีแบบอะไร manual manual มาให้เราใช้กันอยู่นะครับการขับขี่อะไรเงี้ยเขาก็มีอะไรมาให้พวกเราใช้แบบ simple นะโหมดการขับขี่ก็มี Eco Normal Power เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีเกียร์อัตโนมัติตรงนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยสามารถ control ได้แบบง่ายมากนะครับทำให้ feeling การขับอ่ะมันเป็น driver focus จริงๆนะครับตัวปรับอากาศเนี่ยไม่ได้เป็นตัวปรับอากาศแบบ manual นะอันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับแยก 2 โซนด้วยนะครับรวมถึงมีกรอง PM 2.5 มาให้ด้วยนะครับในตัวกรองอากาศของตัว Hilux เขานะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบการปรับระบบการขับเคลื่อนแบบไฟฟ้านะขับเคลื่อน2ล้อนะครับขับเคลื่อน4ล้อต่างๆเนี่ยก็ใช้งานแบบตามมาตรฐาน Hilux เลยนะครับแล้วก็มีแบบช่องเก็บของต่างๆอะไรแบบนี้มาให้นะครับ เขาเรียกว่าเน้นแนวทนทานจริงๆนะสำหรับ Hilux คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของ Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 นะคันนี้เป็น Wide Tread นะครับจะลองดูว่า feeling การขับขี่มันเจ๋งอย่างที่บอกไหมครับ Feeling การขับขี่ของ Toyota Hilux Revo GR Sport Wide Tread เนี่ยมันดูมั่นคงกว่า Hilux ตัวยกสูงปกติที่เราเคยขับกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rocco หรือว่า GR Sport ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็ Body Rigid ของตัวรถเนี่ยเขามีการเพิ่มจุดยึดต่างๆนะครับแล้วก็มีตัว tow bar ด้านหลังนะครับแล้วก็รวมถึงตัวช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นช่วงหน้าแบบอิสระปีกนกนะแล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาให้นะครับแล้วก็โช้คอัพเนี่ยเขาก็set up มานะครับเป็นใช้แบบ monotube เนาะกระบอกใหญ่มากนะครับเฉพาะ GR Sport เท่านั้นนะทำให้เสถียรภาพในการขับขี่ของตัวรถเนี่ยโอ้โหมันนิ่งดีจริงๆเลยนะครับเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยเป็น 1GD FTV High นะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1GD ที่เรียกได้ว่ากำลังเนี่ยเขาสูงมากๆเลยก่อนหน้านี้เราขับ FORTUNER ที่มีการปรับในเรื่องของสมรรถนะไปแล้วใช่ปะ200 กว่าม้านะครับขับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห มันแรงมากเลยอ่ะ เปลี่ยนเกียร์หนึ่งปึ้งปั้ง โอ้โห ขับสนุกมากใน FORTUNER GR Sport นะ แต่พอใน Hilux เนี่ย GR Sport Wide Tread เนี่ย คันนี้นี่นะครับ จูนให้มันแรงกว่านั้นอีกนะครับ แรงม้านะครับ คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 228 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตรเลยนะ จับคู่มากับเกียร์ 6 speed นะครับ มี Sequential Shift ด้วย แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะครับ0ถึง100 ของคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าประมาณกี่วินาที แต่ว่าสินแอบดูมาในต่างประเทศเนี่ยเขา test กันนะประมาณ 10 วินะก็ถือว่าเร็วนะครับ คันนี้เนี่ยได้ BN Turbo ด้วยนะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันเนาะทำให้ feeling การขับขี่ของรถเนี่ยมันแตกต่างจาก Hilux ที่เคยขับมาทั้งหมดเลยนะครับ lag ของตัวเทอร์โบเนี่ยมันน้อยนิดมากๆนะครับเมื่อลองกดดูเนี่ยปุ๊บเดียวเนี่ยมันมาเลยนะครับ และวิศวกรเนี่ยบอกว่าตัวเกียร์ 6 speed เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์ชุดเดิมนะแต่มีการจูนในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะไวขึ้นประมาณ 0.5 วินาทีนะครับเมื่อเราลองขับดูจริงๆแล้วเนี่ยโหเขาเปลี่ยนเกียร์เร็วจริงนะครับรอบนี้เนี่ยพวงมาลัยเขาปรับใหม่แล้วนะโอ้โหดีใจมากเลยนะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะคู่แข่งเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าของ Hilux เนี่ยยังเป็นแบบระบบไฮดรอลิกอยู่นะครับแต่ว่าของ Hilux ตัว GR Sport เนี่ยเขาจะมีระบบ Variable Flow Control มาให้นะครับ อันนี้เนี่ยมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหม คือปกติเราขับ Hilux เนี่ยจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันจะสะบัดตลอดเวลาด้วยความที่แบบล้อเขาใหญ่มากนะครับ หน้ายางเขาก็ใหญ่ การซับแรงต่างๆ มันจะสะท้านขึ้นมาที่พวงมาลัยเยอะมาก แต่ใน GR Sport เนี่ยบอกลาปัญหานั้นไปได้เลยนะครับ เสียลองขับอยู่แล้วเนี่ยมัน feel เหมือนขับพวงมาลัยไฟฟ้าเลยเฮ้ยแม่งเจ๋งโคตรนะครับ อันนี้คือชอบมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขับ Hilux สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวเลยคือตัวพวงมาลัยรอบนี้เนี่ยพอเขาใส่ตัวVFC มาให้เขาเรียกว่า VFC นะครับทำให้ feeling การขับเนี่ยมันกระชับนะครับ หน้าที่ของ VFC เนี่ยหรือว่า Variable Flow Control เนี่ยจะช่วยให้พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาในความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักพวงมาลัยที่หนักขึ้นในความเร็วสูงทำให้เวลาเราขับแล้วเนี่ยทำการขับขี่เนี่ยมันก็มั่นใจนะหลายคนอาจจะไม่ชอบรถพวงมาลัยเบาๆใช่ปะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เราขับ Hilux เนี่ยเป็นระบบพวงมาลัยปกติของ Hilux นะมันจะรู้สึกโหวงๆมีช่วงฟรีเยอะใช่ไหมครับแต่พอใน Hilux GR Sport เนี่ยไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับมันกระชับมากขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงและสินชอบมากๆดีมากๆเลยนะครับ feeling แป้นเบรกเนี่ยพอมันเป็นดิสเบรก4ล้อเนี่ยขับแล้วเนี่ยก็มั่นใจ มั่นใจจริงๆ แล้วมันเบรกเนี่ยคือมันอยู่เลยนะครับแล้วมันไม่ได้แบบหน้าทิ่มนะมันหยุดแบบขนานทั้งคันนะหมายถึงว่าตัวรถกับตัวถนนเนี่ยมันจะหยุดแบบขนานแล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้นด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับ ความพิเศษของ Hilux Revo GR Sport เนี่ยรอบนี้เนี่ยเขามีระบบ A-Track มาให้ด้วยนะครับ A-Track เนี่ยดียังไงนะครับ เป็นระบบควบคุม traction นะครับ เป็นเซ็นเซอร์จับนะ ไม่ได้เป็นระบบ mechanic แล้วนะ รอบนี้เนี่ยพอเป็นระบบ traction ที่ควบคุมโดยเซ็นเซอร์เนี่ย มันก็ทำงานละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วความเจ๋งเนี่ย สมมุติว่าเราขับรถไปในเรียกว่าเส้นทางที่มันมี ตกหล่ม สมมติว่าล้อใดล้อหนึ่งมันไปตกหลุม แล้วมันแบบทำให้ล้อมันหมุนฟรีใช่ไหมครับ ระบบ A-Track เนี่ยเบรกจะไปจับที่ล้อนั้นนะครับ แล้วก็กระจายแรงขับไปอีก 3 ล้อหรือว่า 2 ล้อที่เหลืออะไรแบบนี้เนี่ยทำให้การที่จะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นด้วย อันนี้ก็มีเฉพาะใน GR Sport ตัว 4x4 เท่านั้นด้วยนะ ใครซื้อแบบตัว GR Sport 4x4 ไปรอบนี้เนี่ยโอ้โห ได้ทั้งเรื่องตัวดีไซน์ ฟังก์ชันความสะดวกสบายภายในตัวรถเนี่ย แล้วก็ได้ระบบ traction แล้วก็ได้ระบบพวงมาลัยต่างๆ ที่มันมีการปรับปรุงมาใหม่แล้วเนี่ย โอ้โห มันน่าใช้จริงๆนะครับ คือขับแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่า โอ้เขาทำมาดีจริงๆ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบ0ถึง100กันนะครับ ว่า0ถึง100ของ Toyota Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 นะ จะขับแรงแล้วก็ขับสนุกขนาดไหนครับ0ถึง100ใน Toyota Hilux Revo GR Sport นะครับ อันนี้สินปรับเป็น 4 High ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอัตราเร่งเขาจะเป็นยังไงนะครับ 3 2 1 ไปครับ โอ้โห ดึงสดๆนะครับ ถ้าเราสังเกตตัวเสียงเครื่องดูจริงๆอ่ะมันจะเป็นเสียงเครื่องที่แบบมันโมมามันจูนมามันจะกระหึ่มอย่างนั้นเลยนะครับอรรถรสในการขับขี่เนี่ยเรียกว่ามาเต็มมากๆเสียงเครื่องเนี่ยแตกต่างจาก 1GD ที่เคยขับมาทั้งหมดเลยนะโอ้โหเสียงเขาแบบบุมบัมมากโอ้โหชอบมากเลยนะครับระบบความปลอดภัยของตัวรถเนี่ยรอบนี้เขาให้เป็น Toyota Safety Sense มาด้วยนะแต่ว่าจะขาดในเรื่องของ Lane Centering มาให้เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันต้องทำงานคู่กับพวงมาลัยไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ว่าตัวพวงมาลัยของตัว Hilux เนี่ยมันยังเป็นไฮดรอลิกอยู่นะครับก็เลยจะมีแค่ การเตือนออกนอกเลนเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งจุดนะครับที่แตกต่างจาก Toyota Safety Sense ปกติที่เคยให้มานะครับรวมถึงไฟหน้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสูงตามอัตโนมัติมาให้ด้วยก็เป็นเปิดปิดอัตโนมัติเฉยๆเนาะเป็นอีกหนึ่งจุดละกันที่แตกต่างจากรถที่มี Toyota Safety Sense เขานะครับถังน้ำมันของตัวรถเนี่ยให้มาสูงถึง 80 ลิตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่สินขับได้จริงเนี่ยอยู่ที่ 8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสินขับในเมืองเป็นหลักเนอะแต่เมื่อเรา cruising ความเร็วคงที่แบบนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะขึ้นไปแตะอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ประหยัดน้ำมันแล้วใครจะซื้อ Toyota Hilux Revo GR Sport รุ่น 2024 นะครับคนที่อยากได้ไอคอนนะครับอยากให้แบบภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมีความแบบสปอร์ตมีความแบบสมบุกสมบันอะไรแบบนี้เนี่ย Toyota Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 เนี่ยรับรองว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนรวมถึงนะครับคนที่รักการขับรถนะชอบรถแรงๆรถกระบะแบบสมรรถนะสูงเนี่ยมั่นใจมากเวลาเราขับแบบหลากหลายรูปแบบการขับขี่นะเขาเรียกว่าทำความเร็วได้แบบโอ้โหฉับพลันมากแบบมาแบบปูดมาดปูดมาดเลยนะ Hilux Revo GR Sport เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่ของ Toyota Hilux Revo GR Sport Wide Tread นะครับ Model Year 2024 นะโอ้โหแจ๋วจริงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยสมรรถนะแจ๋วมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นเครื่อง 1GD นะโอ้โหอัตราเร่งก็สุดยอดจริงๆนะครับรวมถึงช่วงล่างที่ให้มาเนี่ยเป็นช่วงล่างที่เซตมาเนี่ยดีที่สุดนะครับเท่าที่เคยขับ Hilux มาเลยแจ๋วมากๆนะครับสำหรับราคาของ Hilux Revo GR Sport Wide Tread นะครับ Model Year 2024 เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทเท่านั้นเองโอ้โหราคาดีมากๆนะครับราคานี้เนี่ยรวม warranty ของตัวรถเนี่ยนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับเท่านั้นยังไม่พอ Toyota บอกว่าให้ไปอีกนะครับฟรีค่าแรงอีก 100,000 กิโลด้วยนะครับโอ้โห Toyota นี่เขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆรวมถึงความทนทานของ Toyota เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาเป็นรถที่แบบเขาเรียกว่า ความน่าเชื่อถือในเรื่องของความทนทานเนี่ยสูงมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณรถทดสอบจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับที่นำ Toyota Hilux Revo GR Sport Model Year 2024 คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ